Garuda Gem นะทุกคนวันนี้อีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกัน วันนี้งบที่ห้าร้อยเบ็ดที่หนึ่งบาทนะ สิเป็นว่าใดเนาะมื้อนี้ แต่ถือว่ามันเข้าอยู่นะเนี่ย ได้มาทีละสามบาทก็เอาละ ห้าร้อยสิบแปดบาทละเราตอนนี้ หูได้เพชรม่วง ปื๊ดแปดสามแปดสามอะไรวะ แปดสามยี่สิบสี่ ได้นั่งคูณเนาะ แม่นบอ ก็เป็นสองร้อยสี่สิบปะ นี่เห็นไหมได้สองร้อยสี่สิบจริงด้วย โอ้โห อุ้ยคูณสามไปเลยอะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดอุ้ยได้มาได้มาอีกสองร้อยสิบบาททุกคน หากินกับคูณสามนี่แหละเราวันนี้เนาะ เงินรางวัล super mega ป๊าดขนาด bet บาทเดียวได้นี่ bet บาทเดียวก็คือเอาจนคุ้มอะ รู้สึกว่าคุ้มจริงๆนะ มันมีดีเกมนี้มันมีดีที่ฟีเจอร์นี้นะทุกคน ไอตัวคูณอะ เวลาวายมันเข้ามันก็จะเพิ่มไปทีละแบบ คูณสาม ตัวที่มันอ้อมอยู่ข้างบนอะ ถึงคูณสามเมื่อไหร่มันก็จะคูณให้ทันที ป๊าดอีพออีเมแตกพันแล้ว บัดนี้ เจก็ยังสวย โอ้ว้าว ลงดีมาก ถ้าเสียงรถเข้าก็ขออภัยนะทุกคน <laughs> เป็นบุคคลที่บ้านติดถนน เออ ลืมโฆษณา ผู้ใดเขามาเบิ่งกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ เข้าใจบ่ <laughs> โฆษณาเจ้าของจักหน่อย ส่วนใครอยากได้เวลาการแตกนะทุกคน หรือว่าเวลาการเล่นตารางการเล่นว่าแบบเออเล่นเกมไหน เล่นเกมไหนช่วงเวลาไหนแล้วมันแตกแล้วมันได้อะไรเงี้ย ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะทุกคน อยู่ตรงรายละเอียด ย้ำนะว่าอยู่ตรงรายละเอียด โอ้โห คูณสาม ป๊าด แปดสิบห้า โอ้ ถึงคูณหกละ ว้าว ร้อยเก้าคูณหก เท่าไหร่วะ เท่าไหร่เนี่ย อู้หู หกร้อยห้าสิบสี่ เธอมันเกินไปมาก ป๊าด เบ็ดหนึ่งบาท ที่แรกตอนเปิดมาก็คือเหมือนมันจะพาเราแบบซอฟๆนะ เข้าดีจริงๆเลย คูณสามก็คุ้มอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้โห กำไรเราบวกพันแล้วเนี่ย โอ้โห มาทีละสองบาท หกบาทก็มา อีกสี่หมุนนะทุกคน อีกสามครั้ง เนี่ยชอบมันแบบนี้แหละ เห็นไหมเราเบ็ดแค่บาทเดียวแต่ว่ามันได้ทีละสองบาทห้าสิบ หนึ่งบาทห้าสิบอะไรเงี้ย นี่เข้ามาอีกสิบบาท เออ มันเลิศว่ะ มันรัวดี มาหนึ่งหมุนสุดท้ายแล้ว สิเป็นสะไดเนาะ อีกสิบหมุนแล้วกันเนาะทุกคน ตอนนี้เราได้แบบเจ็ดครั้งแล้ว ขออภัยทุกคนพูดผิด เหลืออีกห้าหมุนเด้อตอนนี้ ตะกี้คือจะบอกว่ามันเหลืออีกเจ็ดหมุน เราได้เจ็ดหมุนผ่ะนะ ขอโทษเด้อ ปาดเพชรม่วงห้าสิบ คูณสามอีก โอ้โห สามห้าสิบห้าเดี๋ยวร้อยห้าสิบ แจ่มมาก แจ่มจะแดมแจ่มว้าวมาก เลิศมาก ช่วงนี้เล่นบ่อยเพราะมันเข้าดีนะทุกคน <laughs> อุ้ย อีกนิดเดียว อ่ะ อีกสิบหมุนสุดท้าย free spin ไหม วันนี้เรายังแบบไม่มี free spin เลยนะเนี่ย ทุกครั้งที่เล่นก็คือแบบได้ feature เออ ได้ free spin อีกเจ็ดครั้ง ถึงสองพันจะดีใจแหง ไม่ธรรมดานะทุกคน อีกสองการหมุน ไม่เป็นไรนะทุกคนถ้า มันไม่ถึงจริงๆ เราก็ได้มาขนาดนี้แล้วสุดยอด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท เลขสวยไม่ไหว